วันงดสูบบุหรี่โลกวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปี กรมอนามัยร่วมมือกับทันตแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันนักสูบหน้าใหม่ในโรงเรียนประถมศึกษารณรงค์ไม่ให้สูบบุหรี่ผ่านสัญลักษณ์โนโนกระต่ายขาเดียวยืนยันมั่นใจไม่สูบเพื่อกระตุ้นให้เด็กประถมศึกษามีความสนใจตระหนักถึงพิษภัยและโทษของการสูบบุหรี่ส่งเสริมแนวคิดปฏิเสธบุหรี่อย่างไรไม่เสียเพื่อนเน้นที่เด็กนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 4-6 โดยได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐ.และได้รับการสนับสนุนรางวัลจากทันตแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้กับนักเรียนและโรงเรียนที่ชนะการประกวดโดยในปีนี้มีโรงเรียนทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 1,073 โรงเรียนและมีนักเรียนเข้าร่วมจำนวน 22,574 คนซึ่งมีผู้ได้รับรางวัลแท็บเล็ตเพื่อการศึกษาในครั้งนี้จำนวน 3 รางวัลโดยนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานป้องกันนักสูบหน้าใหม่ผ่านสัญลักษณ์กระต่ายขาเดียวทั้งนี้นายแพทย์สราวุธบุญสุขรองอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่า
จากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติในการสำรวจบุคคลที่สูบบุหรี่ในปี 2564 เราก็จะพบว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยมีคนที่สูบบุหรี่เกือบอยู่ 10 ล้านคนนะครับคือ 9.9 ล้านคนและในกลุ่มเหล่านี้เราจะพบว่ามีกลุ่มของเด็กที่สูบบุหรี่อยู่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเราเจออยู่ประมาณ 26% เกือบ 1 ใน 4 ของทั้งหมด ซึ่งถือว่าเป็นนักสูบเข้าสู่เรื่องของการที่จะสูบแบบยาวนานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในทุกๆ ปี ผลกระทบทั้งในด้านของสังคมเศรษฐกิจและก็ด้านสุขภาพ มีกลุ่มตั้งแต่เด็กอายุ 15 ปีขึ้นไปก็ค่อนข้างที่จะมีการสูบบุหรี่ที่ค่อนข้างเพิ่มมากขึ้น แนวทางต่างๆ ที่เราออกมาในส่วนกระทรวงสาธารณสุขเองกระทรวงศึกษาธิการเองก็ทำกิจกรรมเพื่อที่จะช่วยลดนักสูบหน้าใหม่ในวันนี้นะครับซึ่งก็เป็นวันที่ 31 พฤษภาคม ซึ่งก็ตรงกับวันหยุดสูบบุหรี่โลกได้มีกิจกรรมร่วมกันมอบรางวัลให้กับโรงเรียนนักเรียนที่ทำเรื่องของคลิปวิดีโอ ในการที่จะลดละแล้วก็ปฏิเสธ ซึ่งก็จะมีโครงการที่ทำออกมาก็คือ Say No No เรื่องของปฏิเสธบุหรี่ได้ยังไงนะครับก็มีคลิปออกมาเพื่อที่จะคัดเลือกให้เป็นรูปแบบให้กับโรงเรียนต่างๆ หรือตัวเด็กต่างๆเนี่ยสามารถที่จะปฏิเสธการสูบบุหรี่ได้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือทำอย่างไรให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะมีเกราะป้องกันตัวเอง ทางกระทรวงสาธารณสุขเอง ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการสำนักทันตะสาธารณสุข แล้วก็ทันตะสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกันตอนนี้เรามีโครงการ Safety MOE นะครับว่ากระทรวงศึกษาธิการนะครับถ้าเกิดว่าในกลุ่มที่ติดบุหรี่แล้ว หรือติดยาหรือมีความช่วยเหลือต้องการเกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะยกมือขึ้น แล้วก็มาบอกคุณครู หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปในกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อน สามารถที่จะปฏิเสธ แล้วก็สามารถที่จะเข้าสู่เรื่องของการรักษาได้ ถ้าคนที่จำเป็นที่จะต้องการลดบุหรี่ครับ